เฮ้ย อย่า ว้าสวัสดีฉันคือศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พลเอกเบและวันนี้ฉันก็จะมาปล้นสุสานกัน โดยฉันจะใช้ทักษะ ใครวะไอ้เป็นคนอยู่เปล่า
โอ้ยขี้อยู่จะเคาะทำไม
เอา อาราตอนนี้เรามาถึงที่สุสานแล้วและตรงนี้คือเต็นท์ของเราสวัสดีครับผม baykilamer นะครับและวันนี้มาอยู่กับเกม forewarned อ่านถูกมั้ยเกมนี้ให้ทำอะไรเราจะได้รับบทเป็นนักโบราณคดีที่เชี่ยวชาญเรื่องคำสาปอียิปต์และเราไปได้ยินมาว่ามีทองมากมายอยู่ที่สุสานแห่งนี้เราก็เลยจะมาเอาแต่สุสานแห่งนี้มันมีผีที่พิทักษ์สุสานนี้อยู่แถมมีกับดักมากมายเลยด้วยแต่เราก็อยากจะไปเอาเพราะเราหิวเงินโอเคเรามาดูของในเต็นท์ดีกว่าก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆให้เราได้ใช้และนี่คืออุปกรณ์ที่ฉันเตรียมมาเองมีกล้องมือสองคบเพลิงโอลิมปิกไฟฉายส่องกบและไฟแช็กที่ขโมยเข้ามาหยิบอุปกรณ์ เราหยิบได้แค่3อย่างผมเอากล้องคบเพลิงแล้วก็ไฟแช็กไปมาฉันพร้อมแล้วระดับศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พลเอกอย่างฉันไม่น่าจะมีปัญหา ที่ดีอย่างนั้นเหรอ ขออนุญาตเข้าไป โอ้ทางใต้ดินมันต้องทางนี้แน่นอนบนประตูสลักไว้ว่าโอ้ยิงยัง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 แล้วก็กดคันโยก อู้ โอ้ โอ้จุดไฟก็แล้วกัน ทางนี้ดีกว่าในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยมีรูปปั้นลิงเหรอไหนๆก็มาแล้วยิ้มหน่อยเจ๊งเป้งต่อไปเราไปทางนั้นต่อแล้วกันแล้วก็ เฮ้ย มันคือตัวอะไรโอ้ถ่าย เฮ้ยเอาเฮ้ยมันดับไฟ ดีนะเอาไปเช็คมา อู้มาไปกันต่อ จุดไฟ โอ้กว้างอย่างเลยจุดไฟ เฮ้ย นั่นอู้ทองเหรียญทอง ว้าวร่ำรวย เฮ้ยโลงใครเนี่ย โอ้ไหนขอดูหน้าหน่อยดิ อู้วิเสียงแล้ว เฮ้ยเก็บหลักฐานโอเคไปแล้วถ้ามันมาอีกนะจะเตะโชว์ให้เฮ้ยโอ้ขอโทษปิดลงให้พี่เขาหน่อยแล้วกันอ่ะ เฮ้ย แน่กับดักแค่นี้อ่ะนะ อุ้ย ของแตก โอ้ห้องสมบัติชัวร์แล้วนี่อะไรเนี่ยอ๋อเราต้องเดาชื่อผีที่อยู่สุสานนี้กด L ขึ้นมาเราต้องรวบรวมหลักฐานที่จะระบุตัวตนผีตัวนั้นก็เหมือน Phasmophobia มีลาทอสเดคานโอฟิสแรนิเคปและปุ่มแดงๆมันคืออะไรอ่ะกด E อ่ะโอ้เฮ้ยนี่ถูกวะเนี่ยเฮ้ยถูกวะเนี่ยเฮ้ย กดอีกไม่ได้เอา อู้ โอเคแบบนี้ต้องหนีใช่ไหมแบบนี้ต้องหนีใช่ไหมโอเควิ่งแล้ววิ่งแล้วกูไม่อยู่แล้ว อ่ะเอาประตูล็อก Holy fucking shit เอายังไงดีเอายังไงดี ท่านฟาโรห์เราขอโทษท่านฟาโรห์ โอ้คำรามโอ้ยไฟดับไฟดับพี่ครับพี่ช่วยผมด้วยช่วยด้วย เฮ้ย อย่า ว้า หลังจากครั้งนี้ก็ทำให้ฉันรู้ได้เลยว่าฉันทำคนเดียวไม่ได้ต้องมีทีมและทีมของผมนั้นได้รออยู่ที่ห้องโถงแล้วมาดูกันเลยดีกว่าว่าเราจะมีใครบ้าง
เฮ้ยมีเขาลบกูทำไมเนี่ย
คนใส่เสื้อโค้ทสีน้ำตาลแนะนำตัวสิ
ชื่อจริงครับ
เจนเขาเป็นนักธรณีวิทยาเขาจะมาช่วยเราในการขุดเจาะสุสานแห่งนี้นะ
ชื่อจำ
คนต่อไป มองไม่เห็นหน้า <laughs> ชื่ออะไรครับ
อีครับ
พี่ ไอ้เหี้ยคิดไม่ออกเขาเป็นนักโบราณคดีเขามีความรู้ในด้านของวัตถุโบราณอ่ะคนสุดท้ายคนผมขาวนี่ใครครับ
โบราณคดี เออผมบอบครับ
โอเคบอม
เป็นตัวกระจอก
เป็น พ่อบ้าน
ผมไปพ่อบ้านผมไปทำการบ้านแล้ว
เอาดิมาดิเอาละที่ที่เราจะไปนั้นคือที่สุสานอียิปต์โบราณและก็มีผีด้วยก็หวังว่าทุกคนจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีถ้าสมมติว่าเราตายเราสามารถเป็นผีมาหลอกเพื่อนได้
หัวเราะยี่รกรรมเลยพวกเวร
มาทุกคนทุกคนทุกคนมาตรงเต็นท์นี้มาทุกคน
เออนี่สัตว์
เฮ้ย
ตรงนี้คือเต็นท์ของเราสามารถมาเอาอุปกรณ์ที่นี่ได้แล้วก็
เปิดไฟฉายไงอ่ะ
กด F เปิดไฟฉายกด F กด F
ไม่มีใครฟังกูเลยเอาละเปิดกระเป๋าของตัวเองขึ้นมาหยิบอะไรไปก็ได้3อย่าง
ส่องผีเองอุ้ย
นี่เปลี่ยนของยังไงอ๋อ
เฮ้ย
กู
เดี๋ยวละ
อย่าถ่ายเล่นเดี๋ยวมันหมดกูไปถ่ายเล่นทำไมมันหมดฟรี
ถ่ายรูป
ก็มึงจะถ่ายนั่นแหละ
เฟซ กูไม่ได้ถ่ายใครเนี่ย
ไอ้บอมนั่นแหละถ่าย
บอก
ใครเอาคบเพลิงไปเอาไฟแช็กไปด้วยอ่ะเตรียม
ไม่เชื่อ เออ
โอ
พร้อมกันเลยใช่ไหมตาม้มาตามมาเอ้ยนี่ต้องระวังด้วยนะมันมีคบเพลิงดับด้วยนะต้องใช้ไฟแช็กจุดนี่เราจุดไฟอย่างนี้นะเรา
อ่า
เอาเละทิ้งกูเลยเหรอ
สามารถนี่นะดูนะจุดไฟอย่างนี้นะ
จุดทำไมอ่ะ
สว่างไง
อ๋อแลนด์มาร์กไง
ผีจะได้เห็นเราชัดๆเหรอ
เฮ้ยไม่ใช่อ่ะพร้อมหรือยังทุกคนไป
หรือเปล่า
ว้าว
กด
อยู่เลยอะ
ดูเหมือนเราจะเจอทางเข้าแล้วสินะ
ให้ตัวแทงให้ตัวแทงยืนข้างหน้าเอ้าอุ้ยจุดไฟหน่อยจุดไฟหน่อยโอเค
ที่นี่แหละโอเคเ
ผมไม่เจอ
เฮ้ย
อาแล้วทุกคนจุดไฟทั่วก่อนจุดครบยังจุดครบยัง
เราเนี่ย ผีเราไม่มี
เฮ้ยไม่แล้วทำไมตรงนี้จุดไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยสีแดงคืออะไรอ่ะสีแดงคืออะไรอ่ะนี่มาสีแดง
ไม่ทำไมนี้จุดไม่ได้เนี่ย
มันเป็นหม้อไม่ใช่คบไฟ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันหม้อ
เดี๋ยวมาทุบด้วยคบไฟ
เออ เฮ้ย
ขึ้นมาคุยกันข้างบนไหมเราขึ้นมาประชุมกันข้างบนไหม
มาขึ้นมาคุยกันข้างบนก่อนอ่ะกด
อุ้ยเหี้ยเหี้ย
L ขึ้นมาในนี้ก็จะมีทั้งภารกิจประเภทผีเมื่อสมุดใน Phasmophobia แล้วกดคำว่าตัว
L อ๋อ
E อ่ะ Evidence อ่ะ
EIOU เหรอ
หน้านี้เราต้องไปหาข้อมูลมาว่าผีมันเป็นตัวอะไรแล้วก็มาสรุปลงในนี้ก็เหมือน
เฮ้ย ไป
Phasmophobia อย่างอันแรกคือ Destruction
การทำลาย
ถ้าหม้อแตกหรืออะไรพังเนี่ยให้ติ๊กอันนี้
อ๋อถ้ามีปุ๊บก็ติ๊กใช่ไหม
ได้อันที่สองคือ
อันที่สองคือไฟดับ
ถ้าเกิดมีตัวอะไรมาเป่าคบเพลิงดังปูด
คือคนตด
ไปแล้วคบเพลิงดับหรือไฟฉายดับเนี่ยให้ติ๊กอันนี้
อ๋อไม่ใช่โทษที
อ๋ออันนั้นคือเสียงตดกูเองอ๋อโอเคไม่ใช่
ไม่ใช่ ตัวอันที่สามไม่รู้ว่ามันคืออะไร
ลงแล้ว
มันเขียนว่าการช่วยชีวิตอะ
ไม่รู้มันเป็นยังไงอ่ะอันที่สี่
คือดูด
ดูดโอ้อุปกรณ์เราไม่น่าจะถึงอ่ะอันต่อไปก็คือ voice ไม่ว่าจะเป็นเสียงตะโกนเสียงเท้าให้ติ๊กอันนี้ตัวที่เหลือก็ไม่มีอะไรแล้วเพราะเราไม่มีอุปกรณ์จน ไม่มีตังค์ไม่มีตังค์
เอาง่ายคือเราจน
ไอ้ยาเราไม่หยุดเลยมัน
ไม่มีตังค์ มาตามมา
ระหว่างนี้แกมใจแกมใจ
ดูตามพื้นด้วยนะมันจะมีทองให้เก็บด้วยนะ
ไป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 
อุ้ยหัวใจเต้นอีกแล้ว
เฮ้ยอยู่ลงไว้อยู่ลงไว้อยู่ลงไว้
ใครนำมานี่คือใครนำอยู่อ่ะ
โกโก้แล้วแต่งตัวเหมือนกันหมดใครจะรู้ไหมเนี่ย
หัวหน้าเราไงหัวหน้าเรานำ
แล้ววนกลับมาที่เดิม
เฮ้ยนี่ทางนี้ทางนี้เฮ้ยนี่ไงทองเฮ้ยจีนนี่ทองทองทองนี่
เฮ้ย
ไหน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 
เนี่ยกูเก็บ
ไป let's go เฮ้ยเก
เฮ้ย กับดักกับดักกับดัก
ไม่ตายหนังเหนียวกว่าจริงๆ
ไม่ มีลางสังหรณ์เนี่ยเมื่อกี้
เฮ้ยเดี๋ยวเอ้ยเราถึงแล้วเราถึงแล้วห้องนี้แหละอย่าเพิ่งกดอะไรนะอย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกด
เฮ้ยเฮ้ย ไป
เฮ้ยเฮ้ยขอไฟเลยขอไฟเลยขอไฟเลย
โอ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปนี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปดิถ่ายรูป
ถ่ายรูปดิควัน
ถ่าย
ถ่ายรูปดิใครเอาทอง
อะไรไม่รู้ถ่ายรูป
เอาไม่มีใครถ่ายรูปเลย
มาถ่ายรูปดิ
กดยังไงกดยังไง
เฮ้ยอะไรดีอะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอามันไปแล้วมันไปแล้วนี่ทุกคนฟังก่อนห้องนี้คือห้องที่เราจะมาถ่ายว่ามันเป็นผีตัวอะไรต้องกด
เจอไหมเจอ
L เพื่อสรุปก่อนว่ามันเป็นผีตัวอะไรแล้วค่อยตอบนะ
เรากดมั่วได้ไหม
อ๋อ
เรากดมั่ว
ไม่ได้มึงกดทำไมไอ้เหี้ยเราต้องหนีมาแล้วมึงกดไม่ได้ไอ้ควายเอ้ย เร็วดิ กูไปแล้วกูไม่อยู่แล้ว
มาแล้ว
สุสานกำลังถล่ม
เราด้วย
ไอ้ควายกูอยากกด
ที่เลยถึงสี่ถึงห้า
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เราด้วยกูไม่รู้เราด้วย
ประตูปิดประตูปิด
เอ้าเหี้ย
ประตูปิด
ไปหาคันโยกประตูไปหาคันโยกที่มีรูปลูกกระตาสีฟ้าไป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 เร็ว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 หาคันโยกเร็วเร็ว
อ๋อ
เฮ้ยถ่ายรูปถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิถ่ายรูปดิ
ผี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 
ไหนไหนไหนไฟดับ ไฟดับ
ไอ้
มันเป่ามันเป่ามันเป่า
ผีไอ้ผีแตกท่านฟาโรห์เราก็โทษท่านฟาโรห์เจี๊ยบหายแล้ว
ไอพีโดนไอพีโดนวาโลแต่
ช่วยด้วย ไอ้กูว่ากูดับ
เอากูเบิร์ดกูเบิร์ดกูเบิร์ด
ดีมา รีบหาคันโยกเร็วเร็ว
ไอพี
ไอพีเป็น
เร็ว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 
ตายห่าไปแล้ว
ผีชั่วไอพีเป็นผีชั่ว
เฮ้ย
ไอพีเป็นผีเฮ้ย
เฮ้ยคุก เฮ้ยตันปะเนี่ยเฮ้ยแล้วมันตามมาแล้วท่านฟาโรห์เฮ้ยอยู่ด้วย
เฮ้ยอะไรอะ แอบ
แอบไง
เฮ้ยไอ้แย่เว้ย
เอ้าโดนมัมมี่แดก
กูมา
กูโดนมัมมี่แดก
กูแอบ
ไอ้บอมเรียกมาเร็วบอมเร็ว อ๋อแย่แล้วตันฟาโรห์ยิ้มหน่อย
กูโดนมัมมี่
ตันฟาโรห์กูขอโทษ
กูเป็นคนดี
ตันปะเนี่ย
ไอพีมันแดกกูไอ้เอ้ยพีมันแดกกูพีเป็นมัมมี่
ไอ้เหี้ยทางตัน ทางตัน จุกโอ้โอ้โอ้ไปแล้วไป
ใครอ่ะ
โอ้ย
บอมบอก
เผาเผาเลิกถามมาสักทีเฮ้ย
ผีดีกูเป็นผีดีกูเป็นผีดี
จุกคริสเตียโนโรนัลโดคริสเตียโนโรนัลโดเราลบไปแล้ว กูจะไม่ต้องไปตายอยู่ที่นี่กูจะต้องออกไปกูเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พลเอกไอ้เหี้ยนี่ใครเนี่ยออกไปเผาเผาเผาโอ้ย
เฮ้ย
เอา
เอ้ยกูเจอผีกูเจอคนอ่ะ
เฮ้ยใคร มีใครเป็น
เฮ้ยเอาไปเผาได้ด้วยเหรอวะแม่งเอ้ย
เออผมก็เพิ่งรู้ว่าผมตายแล้วไอ้เหี้ย
คันโยกไม่ใช่ไม่ใช่ทางตันโอ้
ไอ้เฮจีนี่กดมั่วซั่วไอ้เฮเด็กมือบอล
เชื่อคือเหมือน คือเหมือนงอกคือเหมือนงอกคือเหมือน
อย่ากดใครกดวะตะกี้ฮะ
ไม่เขียนไม่เขียนว่า press E to interact กูก็ E ไปดิปึก
อย่ากดอย่ากดอย่ากดเข้าใจไหม
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เพราะนั้นคือยืนยันคำตอบ เอ้ยมาถ่ายมายิ้มยิ้มยิ้มกูยิ้มเลยถ่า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 ย
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเฮ้ยสามคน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 
ชี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขวานดาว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 มันไปแล้วไอ้มาถ่ายต่อถ่ายต่อถ่ายต่อ
เอาถ่ายต่อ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  3 2 1ยิบ
อาชีต แกะ
แง่
สวย
มา
ป้า
โอ้
รอมันโผล่รอมันโผล่มาเป็นตัวเลย
ห้องลงศพเนี่ยสี่โลงพอดีเลยเนี่ยพอดีนอนเลยเนี่ย
พวกเราต้อง
ถ่ายได้แค่รูปเดียวแล้วนะ
เฮ้ยอะไร
โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหม้อแตกหม้อแตกหม้อแตกนี่หลักฐาน
อะไรอะ แต่กด L ใช่ไหม เฮ้ยอะไรอะเอา
เฮ้ย
มันเป่าไฟมันเป่าไฟกูหม้อแตกกระเป๋าไฟกด
ลองด้วย หม้อแตกกับเป่าไฟ
L ขึ้นมากด L
การทำลายกับไฟดับการทำลายกับไฟดับ
โอเค
ในคลิปเด
อุ้ย
ชาโด
เฮ้ยเสียงเท้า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 ติ๊กติ๊กเสียงเท้าเงาดำ
เสียงเท้า เสียงเท้าด้วยใช่ไหมเสียงเท้าด้วยใช่ปะ
เสียง
ๆใช่ใช่เสียงเท้าเสียงเท้า
อ๋อทิ้งเสียงอันหนึ่งทิ้งเสียงอันหนึ่ง
ต่อไปตัว
โคตรดังอ่ะ
เฮ้ยเอาเลยได้เฉลยแล้วเนี่ยเนฟชาโดได้เฉลยแล้ว
นี้ เนเคป the Shadow มาตอบเลยเนเคป
เออมันคำว่าอะไร
กดเนเคปแล้วไป
อ่า
เดี๋ยวละ
มาก่อนที่อะไรเราตาม
อุ้ยเลือกกูรถ
ไว้
ชิบหายแล้วดีแล้วมันปิดมันปิดมันปิด
เฮ้ยดีอะไรถูกดิถูกไหมหรอ
เราจะมาตรงไหนมันก็ได้เฮ้ยก่อนไปขอถ่ายสักรูปสักรูปอันนี้ว่า
เฮ้ยมาแล้ว
ว้า
ตันฟาโรห์เราขอโทษวิ่งเร็ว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 
ไปไปเราแยกกันหาตอนนี้ได้ผี
อ๋อโอเคแยกกันหานะโอเค
มันไล่ไปต้นแยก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 
เฮ้ยมันอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่เปล่า
ไอ้บอกว่า
เจอแล้วเจอแล้วเจอออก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 ไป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 แล้วนี่ใครเนี่ย
ตัวดีตัวดีตัวดี กูไปแล้ว
ไอ้ออกได้
เฮ้ยใครมาอยู่ในตัวนี้เนี่ยเฮ้ย
กูไปแล้ว
ใครเนี่ยโอ้โห
กูไปแล้วกูไม่อยู่
ไม่สนใจไม่สนใจใครทั้งนั้นไม่สนใจใครทั้งนั้น
เฮ้ย
ชิงชาเลยไอ้บอลผักกระดูกกู
เร็ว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 ขับรถขับรถขับรถสตาร์ทสตาร์ทรถไปกูไม่เอาแล้วสมบัติเนี่ยไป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 
วิ่งออกก้มหน้า
ไหนอะสตาร์ทไม่ได้
มาแล้วมาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอา artifact แล้วไม่เอา โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับนะถ้าใครดูมาถึงตอนนี้ก็ต้องขอขอบใจมากเลยนะครับและที่สำคัญก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและก่อนจากกันไปแล้วก็ต้องมีคำถามก่อนและคำถามคือ ถ้าคุณเจอมัมมี่คุณจะทำอย่างไร นะถ้าอยากให้ผมเล่นเกมผีอีกคลิปนี้ก็ขอไลค์สัก1,500ไลค์ยังไงก็ไม่ถึงหรอกคลิปที่แล้วก็พูดอย่างนี้โอเคสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย